ครับ ทีนี้มาดูช่าง โอ้นี่อินฟราเรดครับนี่ที่ใครยังไม่เคยเห็นครับ นี่แหละครับ นี่อินฟราเรดความร้อนนะครับ อินฟราเรด อบสีนะครับ ความร้อนสูง ครับผม มีความร้อนสูง เฮ้ยหล่อไว้เนี่ย ฮะ หล่อไว้เฮ้ย อ๋อตอนนี้ออกไปแล้ว พ่นเสร็จเรียบร้อย หรือเปล่า <laughs> เบียดหรือเปล่า ฮะ ไปไปไป หักไปเลยไปเลยหักไปเลยหักไปเลย สีเสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ พลังงานสร้างครับเกิด สีแจ่มแจ่ม อุ้ย <laughs> โอ้ น้องเฟน กันชนหน้าครับ พ่นพื้นเสร็จเรียบร้อย นี่น้องนุ่นน้องนุ่นน้องนุ่น นุ่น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  โดนสังกะสีบาด เพิ่งหาย หายไปนาน <laughs> อย่าไปเหยียบอีกนะสังกะสี <laughs> มันคม <laughs> น้องนุ่นโดนสังกะสีบาดเลย หยุดกี่วันน่ะนุ่น หยุดไปกี่วันเอาสองอาทิตย์เปล่าอาทิตย์หนึ่ง หยุดอาทิตย์หนึ่งเหรอ ถึงป่ะ ใช่ไหม ครึ่งเดือน เหรอ หยุดยาวเลยเหรอ อ๋อ หยุดยาวเลย อย่าไปเหยียบมันอีกนะมันคมนะ <laughs> ทีนี้ หยุดยาวอีกนะ <laughs> อันตรายนะ อันตรายมากเลย สังกะสี แก้ว โอ้ ช่างปลายมาแล้วช่างปลาย อืม นี่มาดูสาวๆทำงานครับ งานกันชนงานสเกิร์ตครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจครับ การทำคลิปงาน ประกันทำสีรถยนต์นะครับผม รับงานประกันทุกประกันนะครับ รับประกันสีให้นะครับ สนใจทักได้เลยครับศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หก สี่ครับ มานะครับผมหรือทักมาใต้คอมเมนต์ก็ได้ครับ หรือจะเอารถมาคุยกันได้ รับประกันสีให้ นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับคลิปนี้ สวัสดีครับ